รายจ่ายเยอะกว่ารายรับ แบบนี้ต้องเสียภาษีหรือไม่ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้ได้นะคะ ต้องดูก่อนค่ะว่ารายรับเราเป็นเงินได้ประเภทอะไร หากเราเป็นเงินได้ประเภทที่ 1 หรือประเภทที่ 2 ก็คือเป็นเงินได้จากเงินเดือน หรือว่าการทำ affiliate เป็นค่านายหน้าอะไรแบบนี้ค่ะ ค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะให้หักได้นะ เขาจะให้หักได้แค่ 50% ไม่เกิน 100,000 บาท ถึงแม้ว่ารายจ่ายเราจะเยอะกว่ารายรับ เราก็หักได้แค่ 50% ไม่เกิน 100,000 เท่านั้น ดังนั้นกรณีนี้ค่ะ เราก็ยังต้องเสียภาษีอยู่ดี แต่ว่าก็ต้องดูนะว่าเงินได้เราถึงยอดที่ต้องเสียภาษีหรือไม่ต้องลองคำนวณอีกทีค่ะ อีกกรณีหนึ่งค่ะ เป็นการขายของออนไลน์เนาะ กรณีขายของออนไลน์เนี่ย หรือว่าขายของทั่วๆไปมีหน้าร้านแบบนี้ถือว่าเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 8 ค่ะ ซึ่งเงินได้ 40 วงเล็บ 8 เนี่ย สามารถเลือกหักค่าใช้จ่ายได้ 2 แบบค่ะ คือแบบหักแบบตามจริง หรือว่าหักเหมา 60% นั่นเอง ดังนั้นกรณีที่เราเลือกหักแบบตามจริงค่ะ กรณีที่เรามีรายจ่ายมากกว่ารายรับ แล้วเราสามารถชี้แจงได้มีเอกสารครบถ้วน แบบนี้เราก็ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ค่ะ เพราะว่าเงินได้สุทธิของเรามันติดลบนั่นเองเนาะ แต่อีกกรณีหนึ่งค่ะ หากเราเลือกหักค่าใช้จ่ายแบบเหมา 60% ถึงแม้ว่าค่าใช้จ่ายเราจริงๆจะมากกว่ารายรับแบบนี้ค่ะ เขาก็ยังถือว่าเรามีรายรับทั้งหมด 40% นั่นเองก็คือเอา 100% เนาะลบ 60% เพราะฉะนั้นรายได้ลบค่าใช้จ่ายเราก็คือ 40% นั่นเองค่ะ กรณีนี้เราก็ต้องเอา 40% ตรงเนี้ยไปคำนวณลบค่าลดหย่อนแล้วก็ไปคูณอัตราภาษีเงินได้ ก็คือต้องเอาไปคำนวณเสียภาษีเงินได้อยู่ดีค่ะ ดังนั้นคำถามที่ถามว่าหากมีรายจ่ายมากกว่ารายรับแบบนี้ต้องเสียภาษีเงินได้หรือไม่ ก็อย่าลืมไปดูนะคะว่าเรามีเงินได้ประเภทอะไร แล้วก็ให้หักค่าใช้จ่ายได้แบบไหนนั่นเองค่ะ หากใครมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ